สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เอาล่ะผมมาจากแท็กบาร์โฟ
ฟาดโบนะครับ
นะซีครับ
การครับ
วันนี้เราสองคนนะครับอยู่กันที่ Porto Chino
ถูกต้องนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ กับการออกบูธของแท็กนะครับผมมีผลิตภัณฑ์3ชิ้นเนาะนะฮะ
ใช่ครับผมและมาที่นี่นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องมีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆแน่นอนนะครับปกติเนี่ย3ชิ้นนะที่เราขายในรายการเนี่ย
ต้องนะครับ ครับ
โอ้เราจะขายแบบว่าราคาเต็มๆเน็ตๆนะฮะชุดละ 1,399 แต่
ถูกต้อง แต่วันนี้ครับ
ไหนๆพิเศษแล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีจำหน่ายที่
พิเศษแล้วครับ
Health Club by พุทธิศักดิ์เรียบร้อยทั่วประเทศ
ถูกต้อง นะครับผมและวันนี้นะครับที่ Porto Chino เท่านั้นนะครับพิเศษเพียงแค่
ครับ
1,000 บาทเท่านั้นน่ะ
3ชิ้นไม่ว่าจะเป็น Tack Flat Foam Tack Sun Protection Tack Perfect Mask 3ชิ้นในราคา 1,000 บาท ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บูธแท็กเรียบร้อยที่ Porto Chino นะฮะเอางี้ดีกว่าเรามาถามสาวสวยดีกว่านะครับว่ากระแสตอบรับในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับผลิตภัณฑ์แท็กครับ
ครับผม อ่า
ขายดีมากๆเลยค่ะ อันนี้สามารถใช้ได้กับผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ
แล้วนี่ราคาบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้พิเศษมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ3 ชิ้น 1,000 บาทค่ะ
โอ้โห 1,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ในรายการยังไม่ได้ราคาเท่านี้เลยนะครับ แล้วโทรสั่งก็ไม่ได้เท่านี้นะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับสำหรับโปรโมชั่นแบรนด์แท็กวันนี้นะครับ3ชิ้นเพียง 1,000 บาทเท่านั้น
นะฮะใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับก็ถือว่าได้เป็นกำไรชีวิตจริงๆ3ชิ้น 1,000 บาท ทีนี้เนี่ยโปรโมชั่นนี้คงจะไม่ได้อยู่เพียงแค่นี้ใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เหมือนที่
ครับ
Porto Chino ได้ ติดตามชมรายการของเราให้ดีๆแล้วกัน ว่าจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกที่สำคัญอย่าลืม
ครับผม
Health Club by บริษัท
ก็มีวางจำหน่ายทุกสาขานะครับผม
วางจำหน่ายแล้วด้วย ใช่ครับ เอาละนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ทีนี้นะครับก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ Tack Fast Foam Tack Sun Protection และก็ Tack Perfect Mask มีวางจำหน่ายแล้วที่ Health Club by บริษัททุกสาขาครับ
ใช่แล้วครับถ้าใครไม่สะดวกไปซื้อนะครับโทรสั่งซื้อได้ครับคุณผู้ชมครับเบอร์ครับ090ครับ970 6256นะครับหรือจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.tackbrand.com นะครับผม
ใช่แล้วฮะแล้วก็ติดตามชมกันให้ดีๆนะครับว่าจะมีการอัปเดตโปรโมชั่นอะไรที่เด็ดๆโดนๆบ้างนะครับผมวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วครับผมไปกันก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ